ซุยซิเย่โดนแฟนบอลเวียดนามโจมตีหนัก หลังพาทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม จบอันดับสุดท้ายในศึกโดฮาคัพ พร้อมกับรูปเกมที่น่าผิดหวัง สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ FM คอมเมนต์ จะขอพาเพื่อนๆไปส่องดูความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามกันสักหน่อยครับ หลังจากที่โค้ชคนใหม่ของพวกเขาอย่างฟิลิปซุยซิเย่ได้มีโอกาสประเดิมคุมทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม เป็นครั้งแรกในฟุตบอลรายการศึกโดฮาคัพที่ประเทศกาตาร์ แต่ทว่าประเด็นที่มันได้ถูกหยิบมาพูดถึงเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อโค้ชชาวฝรั่งเศสคนนี้กันอย่างหนัก นั่นก็คือการพาทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม จบอันดับสุดท้ายของศึกฟุตบอลรายการโดฮาคัพด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังอย่างมาก หลังจากที่เจ้าตัวได้นำทัพดาวทองไปแพ้รวดในนัดเกมรอบคัดเลือกถึงสองเกมติด พร้อมกับเสียประตูให้คู่แข่งไปอีกถึงเจ็ดประตูจากสองนัด นั่นก็คือในเกมที่แพ้ให้กับทีมชาติอิรักในนัดแรกไปถึงสามประตูต่อศูนย์ ก่อนที่ในเกมที่สองทัพดาวทองจะพ่ายให้กับทีมชาติ ยู เอ อี ไปอีกถึงสี่ประตูต่อศูนย์ และจากผลของการแข่งขันของทั้งสองเกมนี้ จึงส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามต้องไปแข่งชิงอันดับรองสุดท้ายของรายการฟุตบอลโดฮาคัพ โดยเป็นการเจอกับทีมชาติคีร์กิสถาน ยู ยี่สิบสาม ก่อนที่ในเกมดังกล่าว ทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ยังคงโชว์ฟอร์มไม่ออกอีกครั้ง โดยเป็นการเสมอในเกม เก้าสิบ นาทีกับทีมชาติคีร์กิสถาน ยู ยี่สิบสาม ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่ในเกมดังกล่าวจะได้มีการตัดสินหาผู้ชนะกันจากการยิงจุดโทษ กลับกลายเป็นว่าเป็นฝั่งทีมชาติคีร์กิสถานที่ทำผลงานในการยิงจุดโทษได้ดีกว่า โดยเป็นการเอาชนะจุดโทษทีมชาติเวียดนามไปถึง ห้า ประตูต่อ สี่ และจากผลงานในเกมโดยรวมของทีมชาติเวียดนามในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวนี้ จึงส่งผลให้พวกเขามีศูนย์คะแนนจาก สาม นัด หลังอยู่อันดับสุดท้ายของฟุตบอลรายการนี้ไปครอง ซึ่งในขณะเดียวกัน ผลงานของอีกหนึ่งทีมจากอาเซียนอย่างทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กลับทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีในรายการนี้ โดยการคว้าอันดับสี่ไปครอง ด้วยผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งในรอบตัดสินในเกมสุดท้าย ซึ่งจากผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมนี้ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างมากในรายการนี้ แน่นอนว่าคนที่ถูกรับแรงกระแทกจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากแฟนบอลชาวเวียดนาม นั่นก็คือโค้ชชาวฝรั่งเศสอย่างฟิลิปซูซิเย่ หลังจากที่เจ้าตัวได้เริ่มประเดิมคุมทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม เป็นครั้งแรก ด้วยผลงานที่ไม่ค่อยจะน่าประทับใจนัก และอีกทั้งรูปแบบวิธีการเล่นหรือแท็กติกของโค้ชชาวฝรั่งเศสคนนี้กับทีมชาติเวียดนาม ก็ดูเหมือนจะยังจูนกันไม่ติดสักเท่าไหร่ เพราะต้องยอมรับว่าหลังจากที่เห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ในรายการดังกล่าวนี้ ก็ต้องบอกตามตรงว่าอันดับแรก พวกเขาค่อนข้างที่จะเจอกับคู่แข่งที่มีระดับและแข็งแกร่งอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติอิรัก ยู ยี่สิบสาม หรือ ยู เอ อี ยู ยี่สิบสาม เองก็ตาม ซึ่งพวกทีมเหล่านี้ก็ต้องยอมรับตามตรงกันก่อนว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งและก็เป็นทีมในระดับท็อปประจำรายการนี้อยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงค่อนข้างที่จะเป็นงานยากของทางโค้ชซูซิเย่อยู่พอสมควร กับเวลาในการเตรียมทีม ในการที่เพิ่งจะเข้ามาคุมทีมชาติเวียดนามด้วยในระยะเวลาในการทำทีมที่ยังไม่มีมากนัก ดังนั้นเลยดูเหมือนว่าโค้ชซูซิเย่จึงใช้โอกาสในการแข่งขันฟุตบอลรายการโดฮาคัพนี้ เพื่อเป็นสนามในการลองทีม และเป็นการลองระบบแท็กติกใหม่ของตัวเอง ที่จะเอามาปรับใช้กับทีมชาติเวียดนามไปในตัวด้วย ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ผลงานของทีมชาติเวียดนามในรายการนี้ จะดูยังไม่ลงตัวและผลงานก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าตามที่แฟนบอลเวียดนามหลายๆคนได้คิด และก็ได้คาดหวังเอาไว้ แต่ถึงอย่างนั้นแฟนบอลเวียดนามบางส่วนก็ยังคงมองว่าอย่างน้อยๆผลงานมันก็ไม่น่าจะแย่ถึงขนาดนี้หรือเปล่า เนื่องจากผู้เล่นชุดดังกล่าว ก็เป็นนักเตะชุดที่ทีมงานของโค้ชปาร์คฮังซอก็เคยปั้นและก็เคยวางระบบแท็กติกมากับมือ จนกระทั่งโค้ชซูซิเย่ก็ได้มีการออกมาพูดถึงผลงานในการคุมทีมของเจ้าตัว หลังจากที่จบรายการในฟุตบอลในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวนี้ ที่ค่อนข้างจะเป็นที่ไม่น่าพอใจของแฟนบอลเวียดนามว่า อันดับแรก เขาค่อนข้างที่จะพอใจกับผลงานของทีมชาติเวียดนามในชุดนี้ ในการที่มีความพยายามและมีความมุ่งมั่นในการเล่นในสนามอย่างมาก โดยถึงแม้ว่าผู้เล่นเวียดนามชุดนี้ จะไม่สามารถเอาชนะได้เลยสักแมตช์ก็ตามในรายการนี้ แต่เขายังคงเชื่อมั่นว่าผู้เล่น ยู ยี่สิบสาม ของทีมชาติเวียดนามชุดนี้กำลังเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้อง และส่วนตัวเขาก็พร้อมแล้วที่จะพาทีมชาติเวียดนามมุ่งหน้าไปที่ประเทศกัมพูชาในอีก สาม สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลในทัวร์นาเมนต์ต่อไปอย่างซีเกมแหละครับ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ทิ้งท้ายของทางโค้ชซูซิเย่หลังจากที่ได้เปิดใจในการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อกีฬาของทางเวียดนาม และจากตรงนี้แฟนบอลชาวเวียดนามพวกเขาจะมีมุมมองและมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปฟังดูความคิดเห็นบางส่วนจากพวกเขากันดูเลยดีกว่าครับ โดยแฟนบอลชาวเวียดนามคนแรกก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยการมองโลกในแง่ดี เกี่ยวกับผลงานในการคุมทีมชาติของทางโค้ชซูซิเย่ว่า ทุกคนจงใจเย็นไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบใจร้อนไล่เขาออกตอนนี้ ฉันว่าเรายังมีเวลาในการพิจารณาตัวเขากับสัญญาที่ยังคงมีอยู่ คืนตัดสินใจไล่ซูซิเย่ออกตอนนี้ ทางสมาคมก็ไม่มีเงินจ่ายค่าฉีกสัญญาอยู่ดี โดยแฟนบอลชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงแฟนบอลบางกลุ่ม ที่ได้เข้ามาวิจารณ์โค้ชซูซิเย่อย่างหนักว่า ตอนโค้ชปาร์คอยู่คุมทีม ผลงานในช่วงหลังของทีมชาติเวียดนามไม่ดีหน่อย พวกคุณก็วิจารณ์ แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนเอาโค้ชใหม่ตามที่พวกคุณต้องการ คุณก็ยังจะวิจารณ์ในผลงานของเขาในการเริ่มต้นในการคุมทีมครั้งแรกอีก นี่แหละคือทัศนคติของแฟนบอลเวียดนาม โดยแฟนบอลคนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงผลงานในการคุมทีมของโค้ชซูซูเย่ที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังว่า ผลงานที่ย่ำแย่ด้วยคำใบ้รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นก็คือศูนย์แต้มศูนย์ประตูแล้วโดนยิงอีกเจ็ดเม็ดฉันเริ่มจะหมดความอดทนกับชายแก่ชาวฝรั่งเศสคนนี้แล้ว และคนต่อมาก็ได้มาตั้งคำถามถึงโค้ชซูซูเย่เกี่ยวกับการคุมทีมชาติเวียดนามต่อจากนี้ว่า ฉันถามตรงๆนะคุณกล้าทิ้งนักเตะทีมชาติเวียดนามและกล้าทิ้งคนที่รักฟุตบอลเวียดนามไหมถ้าคุณสำนึกกับผลงานที่ออกมาก็จงออกไปเถอะ ส่วนคนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยการไม่เห็นด้วยที่โค้ชซูซิเย่โดนโจมตีหนักเนื่องจากผลงานไม่ดีในฟุตบอลรายการดังกล่าวว่า ฉันไม่สนใจหรอกว่าทีมชาติเวียดนามจะชนะหรือแพ้เพราะมันก็เป็นแค่ฟุตบอลรายการกระชับมิตรแต่ถ้าหากว่าผลงานแบบนี้เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญเมื่อไหร่ฉันก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะสนับสนุนในการพิจารณาไล่เขาออก โดยคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงผลงานของทีมชาติเวียดนามในรายการโดฮาคัพที่จบด้วยอันดับสุดท้ายว่าสองนัดแรกที่แพ้ฉันไม่ได้คิดอะไรมากนะเพราะต้องยอมรับว่าคู่แข่งที่เราเจอนั้นแข็งแกร่งจริงๆแต่นัดสุดท้ายที่ต้องเจอกับคีร์กิสถานซึ่งเป็นทีมที่น่าจะอ่อนสุดในรายการนี้แต่ทีมชาติเวียดนามกลับไม่สามารถเอาชนะได้นั้นฉันไม่มีอะไรจะพูด และแฟนบอลคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติเวียดนามที่ต้องจบในอันดับสุดท้ายในรายการโดฮาคัพว่า ด้วยฟอร์มแบบนี้ฉันคิดว่าในทัวร์นาเมนต์ซีเกมที่กำลังจะมาถึงเวียดนามคงเอาชนะได้แค่ลาวกับกัมพูชาเท่านั้น และคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงผลงานในการทำทีมของโค้ชซูซิเย่ต่อไปอีกว่า กลยุทธ์รูปแบบวิธีการเล่นยังไม่ผ่านการจัดตัวผู้เล่นก็ทำได้ไม่ดีฉันคิดว่าบางทีชื่อเสียงของฟุตบอลเวียดนามที่โค้ชปาร์คได้สร้างขึ้นมา มันกำลังจะถูกทำลายโดยโค้ชชาวฝรั่งเศสคนนี้ และคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงโค้ชซูซิเย่ด้วยใจความสั้นๆว่า ฉันไม่อยากจะพูดเยอะแต่ฉันอยากขอให้ผู้อำนวยการทีมชาติเวียดนามไล่โค้ชซูซิเย่คนนี้ออกไปโดยเร็ว และเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่คล้ายกันกับเม้นเมื่อสักครู่ว่า ควรไล่โค้ชคนนี้ออกไป แล้วไปมองหาโค้ชชาวเกาหลีมาแทนเพราะฉันคิดว่าทีมชาติเวียดนามเหมาะกับสไตล์ฟุตบอลเกาหลีแต่ถ้าทางสมาคมยังขืนรักษาโค้ชชาวฝรั่งเศสคนนี้เอาไว้ ฉันรับรองเลยว่าต่อจากนี้ทีมชาติเวียดนามจะล้มเหลวแน่นอน และคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงผลงานโดยรวมของทีมชาติเวียดนามในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโดฮาครับว่า แข่งสามนัดแพ้สามนัดยิงได้ศูนย์ประตู นี่มันเป็นผลงานในการก้าวถอยหลังกลับไปสู่ยุคเดิมของทีมชาติเวียดนามชัดๆ และคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงผลงานหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ของทีมชาติเวียดนามในเชิงประชดประชันต่อไปอีกว่า ทีม ยู ยี่สิบสาม ของพวกเราสามารถคว้าอันดับสิบได้จากทีมที่เข้าร่วมในรายการนี้ทั้งหมดสิบทีมมันเจ๋งมาก และแฟนบอลคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงโค้ชซูซิเย่สั้นๆว่า ขอบคุณโค้ชทีมชาติเวียดนามชาวฝรั่งเศสที่กำลังจะได้ทำลายฟุตบอลเวียดนาม และคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงบรรยากาศภาพรวมหลังจากในทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติเวียดนามไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่แมตช์เดียวว่าแพ้แมตช์กระชับมิตรถึงสามเกมรวดจนแฟนบอลต้องมาถกเถียงกันเกี่ยวกับการเปลี่ยนโค้ชช่างน่าอับอาย และคนต่อมาก็ได้มาอธิบายถึงผลกระทบในการมาร่วมอุ่นเครื่องในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์โดฮาคัพแต่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีได้ว่า ทัวร์นาเมนต์โดฮาคัพไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์เกมอุ่นเครื่องทั่วๆไป เนื่องจากทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเจ้าภาพพวกเขาได้มองเห็นถึงความสำเร็จของทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม มาโดยตลอดในช่วงหลังพวกเขาถึงได้เชิญแต่ทว่าทีมชาติเวียดนามกลับโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีมากนักตามที่พวกเขาได้คาดหวังดังนั้นฉันจึงเดาว่าในทัวร์นาเมนต์หน้าพวกเขาคงไม่เชิญเวียดนามอีกแล้ว และคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ต่อไปอีกว่า ดูทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้เล่นแล้วรู้สึกเหมือนกำลังนั่งดูฟุตบอลเด็กเล่นช่างน่าเบื่อ และคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงโค้ชซูซิเย่ในเชิงค่อนข้างที่จะเดือดว่าที่ยังไม่กล้าออกจากตำแหน่งเนื่องจากเงินเดือนกำลังคงที่อยู่ใช่ไหม และเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่คล้ายกันกับเม้นเมื่อสักครู่ด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเดือดกว่าว่า บทสัมภาษณ์ปากดีไปหน่อยแต่ลาออกดีกว่าก่อนที่จะโดนไล่ออกจะได้ไม่อาย และเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยการเห็นด้วยที่ควรเปลี่ยนโค้ชหรือหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนามว่า ฟุตบอลเวียดนามจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนโค้ชโดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นฟุตบอลเวียดนามจะมีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวและแพ้ประเทศอื่นได้ง่ายๆถ้าดูจากฟอร์มการเล่นล่าสุด และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับโดยแฟนบอลชาวเวียดนามคนสุดท้ายก็ได้มากล่าวปิดท้ายว่า ความสำเร็จเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีความล้มเหลวมาก่อนฟุตบอลก็เหมือนกันที่ต้องให้โอกาสเขาในการคุมทีมและต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ระบบแท็กติกไม่ใช่จะมาประสบความสำเร็จในวันสองวัน ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามหลังจากที่ทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ของพวกเขานั้น โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างจะน่าผิดหวังอย่างมากในรายการฟุตบอลโดฮาคัพที่ประเทศกาตาร์โดยเป็นการแข่งไปทั้งหมด สาม นัดทำไปศูนย์ประตูกับอีกศูนย์แต้ม และแถมยังโดนคู่แข่งยิงไปอีกถึง เจ็ด ลูก ซึ่งจากตรงนี้จึงทำให้แฟนบอลชาวเวียดนามส่วนมากก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการคุมทีมของโค้ชใหม่ของพวกเขา อย่างฟิลิปซูชิเย่ที่ได้ประเดิมคุมทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม เป็นครั้งแรก ด้วยผลงานที่น่าผิดหวังอย่างมาก ซึ่งคอมเมนต์ส่วนมากก็ได้มีการออกมาพูดถึงไปในทิศทางเดียวกัน ว่าควรจะปลดโค้ชชาวฝรั่งเศสคนนี้ออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามเลยดีไหม หลังจากที่ภาพรวมรูปแบบการเล่นในสนามของทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ไม่สามารถสร้างความกดดันหรือสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งเหมือนในยุคของโค้ชปาร์คฮังซอได้เลย และอีกทั้งเกมรับของทีมชาติเวียดนามในยุคของโค้ชซูซิเย่ก็ดูจะน่าเป็นห่วงอย่างมากหลังจากที่โดนคู่แข่งยิงไปถึง เจ็ด ประตูภายใน สอง เกม แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีแฟนบอลบางกลุ่มที่ยังเชื่อใจและก็ได้สนับสนุนโค้ชชาวฝรั่งเศสคนนี้ ให้ใช้เวลาในการคุมทีมต่อไป โดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ซีเกมที่กำลังจะมาถึง ก็จะเป็นบททดสอบอย่างหนักของทางโค้ชซูซิเย่เลยก็ว่าได้แหละครับ ดังนั้นเราก็มารอดูกันว่าในทัวร์นาเมนต์ซีเกมที่กำลังจะมาถึงนี้ ทีมชาติเวียดนามจะสามารถกลับมามีฟอร์มที่ดีอีกครั้งได้หรือไม่ ในยุคของโค้ชซูซิเย่ก็ต้องบอกว่ารอติดตามดูผู้เล่นชุดนี้กันต่อไปเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามที่ผมได้เก็บมาฝากกัน ซึ่งคอมเมนต์ทั้งหมดนั้นเป็นการแปลโดยโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งบางคอมเมนต์ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาษาต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก ก็ต้องบอกว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ